สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพลนะครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพระเครื่องนะครับ และเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมมี พระชุดกรรมการนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ แห่งวัดสะพานสูงนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ชุดกรรมการนี้นะครับ ต้องนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จะสร้างเพียง สามพัน ชุดเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น หนึ่งร้อย ปีสะพานสูงเจริญราษฎร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับรุ่น หนึ่งร้อย ปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ ชุดกรรมการนะครับ จะมีพระทั้งหมด สี่ พิมพ์นะครับ พิมพ์แรกนะครับจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ พิมพ์ที่สองนะครับก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ และพิมพ์ที่สามนะครับจะเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคลุกรักนะครับ และก็พิมพ์ที่สี่นะครับจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ และก็รายการที่ห้านะครับก็จะเป็น ตะกรุด ยันโสรสมหามงคลนะครับ เนื้อทองแดงครับสำหรับในหนึ่งชุดกรรมการนะครับ จะสร้างเพียง สามพัน ชุดเท่านั้นนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ของรุ่นร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในวันพิธีพุทธาภิเษกนะครับ มีพระเกจิร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกถึง สามสิบสอง รูปนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษก ช่วงเช้านะครับ สิบหก รูปนะครับ และช่วงบ่ายนะครับ อีก สิบหก รูปนะครับ รวมเป็น สามสิบสอง รูปนะครับ ณ พระอุโบสถวัดสะพานสูงนะครับ มีเจ้าคุณธงชัยนะครับ วัดไตรมิตรนะครับ ท่านเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ รายนามพระเกจิเบื้องต้นนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ก็จะมีองค์แรกนะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์ที่สองนะครับ หลวงปู่บุญมานะครับ วัดเขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ และองค์ที่สามนะครับ หลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทองนะครับ จังหวัดปทุมธานีเช่นกันนะครับ และองค์ที่สี่นะครับ พระมหาเป็นหนึ่งนะครับ สุนทรเมธีนะครับ วัดบรมวงศ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์ที่ห้านะครับ หลวงพ่อแปะวัดสว่างอารมณ์นะครับ จังหวัดนครปฐม องค์ที่หกนะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์แห่งวัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ หลวงตาสัญญาหรือหลวงพ่อคงนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ จังหวัดนครปฐม องค์ที่แปดนะครับ พระอาจารย์ดิเลกนะครับ วัดหนองทรายจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และองค์ที่เก้านะครับ พระอาจารย์ติ๋ววัดมณีชลขันธ์ครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ อันนี้จะเป็นลายนามพระเกจิเบื้องต้นนะครับ ที่ผม นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ พระเกจิที่ร่วมปลุกเสกมีถึงสามสิบสองรูปนะครับ อันนี้เป็นรายนามเบื้องต้นนะครับ ยังมีอีกหลายองค์นะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยรายนามนะครับ สำหรับหนึ่งชุดกรรมการนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระองค์จริงกันนะครับสำหรับ รุ่นหนึ่งร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ รุ่นนี้ มาชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ จะเป็น เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามแห่งวัดสะพานสูงครับ เหรียญข้าวหลามตัดรุ่นร้อยปีนะครับ ที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับ จะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ มีขนาดสามคูณสี่เซนติเมตรครับ มีขนาดสามคูณสี่เซนติเมตรนะครับ มีโค้ดและหมายเลขนะครับ เพื่อนๆ จะมีหมายเลขอยู่บริเวณนี้ครับ มีหมายเลขอยู่บริเวณนี้ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันประมาณนี้นะครับ จะเขียนไว้ว่าเป็นรุ่นร้อยปีสะพานสูงนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ เนื้อมหาชนวน สวยมากครับ สำหรับเนื้อมหาชนวนในชุดกรรมการนะครับ เพราะว่านอกรายการชุดกรรมการเนี่ยเขาไม่มีเนื้อชนวนเปิดจองนะครับ เพื่อนๆ ขนาดองค์พระนะครับสามคูณสี่เซนติเมตรครับ ขนาดสามคูณสี่เซนติเมตร อันนี้ผมซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ สำหรับรุ่นร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ เนื้อมหาชนวน อยู่หนึ่งในชุดกรรมการนะครับ สำหรับเหรียญข้าวหลามตัดเนื้อมหาชนวนรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมานะครับเพื่อนๆ รายการต่อมานะครับ จะเป็นเหรียญเสมาครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นเช่นกันนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ขนาดองค์พระนะครับ สามจุดห้า คูณ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ความกว้างประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตร และก็ความสูงนะครับ รวมห่วงนะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เพื่อนๆ สำหรับเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รุ่นร้อยปีสะพานสูงองค์นี้นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันห้านะครับ ด้านหลังจะเป็นยันห้านโมพุทธายะแบบนี้นะครับ มีโค้ดและหมายเลขเช่นกันนะครับ โค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ และหมายเลขจะอยู่บริเวณนี้ครับ เพื่อนๆ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ขนาด สามจุดห้า คูณ สองจุดสอง เซนติเมตรครับ เหรียญแกะบล็อกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดสะพานสูงเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ ซึ่งออกมาในวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ ส่วนตัวผมมีโอกาสได้เข้าไปร่วมพิธีด้วยนะครับ ในวันนั้นก็ช่วงช่วงบ่ายนะครับ จะมีแจกพระเนื้อมหาชนวนนะครับ ลมดำก็ได้รับมาหนึ่งองค์นะครับ ดีใจมากครับ ตอนนี้ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่เลยนะครับ รายการต่อมานะครับ จะเป็นพระปิดตาครับ จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักครับ แบบนี้ครับ พิมพ์พระปิดตานะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดสะพานสูงเช่นกันนะครับสำหรับพระปิดตาพิมพ์แบบนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับ เป็นเนื้อผงคลุกรัก ขนาดองค์พระนะครับ อยู่ที่สองคูณสองจุดหกเซนติเมตรครับ ใต้ฐานนะครับ ฝังตะกรุดหนึ่งดอก ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกครับเพื่อนๆ ลองชมดูนะครับ โหสวยมากเลยครับสำหรับพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักรุ่นนี้นะครับทำออกมาได้เป็นพิเศษมากครับ เพราะว่าพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อนอกรายการชุดกรรมการนะครับ จะไม่มีตะกรุดฝังนะครับ จะมีเพียงในชุดกรรมการเท่านั้นนะครับ ที่มีตะกรุดฝังไว้ที่ใต้ฐานแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ จะมีเพียงในชุดกรรมการเท่านั้นนะครับ เนื้อผงคลุกรักรุ่นนี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับขนาดสองคูณสองจุดหกเซนติเมตรครับ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักรายการนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมานะครับ รายการต่อมาจะเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดโสรสนะครับ ตะกรุดโสรสมหามงคลนะครับ เนื้อทองแดงครับ ความยาวของตะกรุดนะครับ เป็นมาตรฐานของวัดสะพานสูงอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ตะกรุดยาว สามจุดห้า นิ้วครับเพื่อนๆ มีโค้ดตอกนะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ของตะกรุดรุ่นนี้นะครับ มีการลงรักและถักเชือกให้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีการอุดผงนะครับ เนี่ยครับ อุดผงไว้ที่ในตะกรุดทั้งสองด้านเลยนะครับ ตะกรุดอันนี้จะอยู่ในชุดกรรมการนะครับ อยู่ในชุดกรรมการนะครับ จะมีการอุดผง ถือว่าเป็นพิเศษมากเลยนะครับสำหรับชุดกรรมการ รุ่นร้อยปีสะพานสูงรุ่นนี้นะครับ ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับจัดสร้างเพียง สามพัน ชุดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆตะกรุดโสรสมหามงคลดอกนี้นะครับยาวที่ สามจุดห้า นิ้ว สามจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับมีโค้ดตอกอยู่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆ อุดผงไว้อย่างสวยงามครับสำหรับตะกรุดโสรสมหามงคลเนื้อทองแดง รายการนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมานะครับรายการต่อมาจะเป็น รูปหล่อนะครับจะเป็นรูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครับ รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ หล่อโบราณครับเป็นเนื้อมหาชนวนหล่อโบราณ ขนาดองค์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับสองคูณสองจุดห้าเซนติเมตรครับ ขนาดสองคูณสองจุดห้าเซนติเมตรนะครับใต้ฐานจะมีอุดผงนะครับสำหรับ ที่อยู่ในชุดกรรมการนะครับจะมีอุดผงอยู่ใต้ฐานแบบนี้นะครับ มีโค้ดและหมายเลขนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ใต้ฐานอุดผงแบบนี้ครับ องค์หลวงปู่เอี่ยมนะครับหล่อเป็นหล่อโบราณออกมาแบบนี้ก็ดู มีความเข้มขลังนะครับจะมีคราบเบ้านะครับติดตามองค์พระนะครับ ถือว่าเป็นรายการพิเศษนะครับของ รุ่นร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์เลยนะครับสำหรับ รูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามรายการนี้นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับสำหรับ พระรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามองค์นี้นะครับ สำหรับรายการพระทั้งห้ารายการนะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆ ครบทั้งห้ารายการแล้วนะครับ กล่องเดิมจะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับชุดกรรมการนะครับ รุ่นร้อยปีสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ สำหรับวันนี้จะมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆวัตถุมงคลที่แนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจต่อกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ